โอ้ กี่แผ่นเนี่ย สามแผ่น สี่แผ่น โอ้โห นูเทลล่าเป็นถังเลย เฮ้ย ทาอย่างเยอะ โอ้ย ปกติไปซื้อเครปคือไม่ได้ทาหนาขนาดนี้
Yes.
แบบแค่ปาดๆนะ อุ้ย อะไรอีกเนี่ย เนยถั่วปะ หรือว่าช็อกโกแลตอีกแบบหนึ่ง อือหือ โอ้โห ครีมอีก กล้วยครับ กล้วย กล้วยหอม อร่อยครับ กล้วยหอมหวานหวาน เติมหวานครับ โอ้โห เซียนว่ะ วางลงไปครับ สตรอเบอรี่อีกก็มีความเปรี้ยวนิดหน่อยครับ ตัดไป อะไร มะม่วงเหรอ หรือว่าพีช บลูเบอร์รี่ โอ้โห โรยขนาดนี้ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย <laughs> เยอะไปปะ โอริโออีก โอ้ อะไรเนี่ย คุกกี้เหรอ โอ้ย ร้านไหนเนี่ย ไอบอลบอลเนี่ยชอบเลย มีไอติมอีก ไอติมเข้มข้น เนื้อนุ่ม ปิดสิครับ โอ้ โอ้โห <laughs> มึงใหญ่ไปปะเนี่ย โอ้ กี่แคลไม่รู้นะ ถ้าให้พี่เดานะ กินเสร็จขึ้น 2 โล